พวกพี่ได้ยินปะ
ได้ยินพี่นั่นน่ะ
นี่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เสียงบอทธรรมดา
โอ้ยกีล่า
กินจริงใช่ปะ
กีล่ากีล่าโอ้ยผมเจ็บหนัก
ละ
ใช่ใช่คีล่าคีล่าผมยิง
ไหนตรงไหน
แล้ว
เจ็บหนัก
วิ่งชาร์จแล้ววิ่งมาชาร์จแล้ว ตายตายตาย
ตายแล้วตาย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 
ตาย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 
โอ้โห
รูด รูดรูด
มานี่ กูโพกเอง
อุ้ยอุ้ยอะไรน่ะ
โอ้ ยเจ็บหนัก
โอ้ ไม่มีกระเป๋าโอ้
กูแคปก่อนกูแคปก่อนภาพตรงนี้
ย
ไม่มีพี่
ไม่มีกระเป๋า โอ้เซ็ง
แรงลุงลูกน้องลูกน้องกีล่า
หลังสาย
ยิ่งบอสมายิ่งโหด
แถวแถวล่างบันไดอะตอนแรก
ลง เหรอลงมาแล้วนะ
ลงไปพี่ นั่นไง
กินยาก่อน
ไม่มีคนยิงอยู่ห้างแดงเมื่อกี้
คนพี่มีคน
ตรงไหนวะ
ตายตายตาย
ตายเนี่ย
เนี่ยห้างแดง
กูเนี่ย
โอ้
ห้างแดง
ไอ้เต้ยยิงกูอีกแล้วอะไรของมึงเนี่ย
โหย ขอโทษโอ้กูนึกว่าคนเห็นว่าคน
นี่
sorry โอ้โห
ปันนี่
วัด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 
แบนแม่งเลยสัตว์
Нехороший вы, блядь, человек.
大家好不好？大家好不好？
รอเสียงไว้เติ้ล
What about command? They just left us?
ไปเดินไกด์ทำ quest เหรอ
Shithead. You fucking cunt!
เดี๋ยวตัวไกด์
You mother...
เหลืออีกตัวหนึ่ง ใคร ตัวลงมา อุ้ย ตรงนั้น เติ้ลเคลียร์ไอ้นี่ไป
Gonna kill you all, bastards!
เคลียร์
Come out, you fuck!
ไรเดอร์เหลือตัวเดียว อุ้ยมันลงมาแล้ว โดนแหละ
Like in the movie?
Слышь ты, нелюдь!
A bad
Хлебало завали свое!
อืม
Урод!
ใครวิ่ง ตายแล้ว ตายแล้ว อืม
พี่ ใครระเบิด
น่าจะมัน
ระเบิดเต็มเลยพี่โอใต้เท้า
เฮ้ยกูเปิดประตูให้อะ ใครวะน่ะ ตายไปตัว
พี่ผมลบที่
เฮ้ยมี ลงฝั่งนู้น
อะ
มีลงฝั่งนู้นมีลงฝั่งนู้น
เติมอยู่
ฝั่งไหน
ไอ้ฝั่ง reserve ไอ้ฝั่งทางนู้นอ่ะ
อะไรคน
เออได้ยินเสียงไม่แน่ใจว่า scav หรือคนอ่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจยังไม่ได้เปิดไฟ
แคป ไรเดอร์
โอ้ระวังนะ
มันยิงอะ
ใครยิงอะ
มัน
คน
อยู่ไหนไม่รู้
จากไหนวะ
ตัวเต็มตัวเต็มเป่าใหญ่เป่าใหญ่
ใครยิงกูเนี่ย
มัน
เป่าใหญ่
ยิง
อุ้ยเรียบร้อยอยู่ใกล้พี่โอมากอยู่หลังเสาเลยใกล้พี่โอมากข้างนอก
อยู่ฝั่งนู้นฝั่ง
ตัดไปเลย
พร้อมนะ
สับเลยสับเลย
ผมอยู่ตรงนี้นะผมอยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้ตรงไหน
ผมอยู่ตรงนี้นะพี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไหนวะ
อยู่ที่เดิม
ไอ้ทางไทเอา
เงียบดินั่ง
Scavs here?
มาแล้ว scav เพียมาเกิดเว้ย
เฮ้ยไอ้
ไกด์ยิงแล้วเอามายิงแล้วไม่งั้นพี่ตาย
ไกด์ยิงไหม เหลือกี่ตัวเนี่ย
ตรงไหนพี่
ตรงทางกลางเลยครับ
ตรงมา
There they are, fuckers!
ไอ้เหี้ยวิ่งชาร์จแล้ว
ชาร์จแล้ว อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย
เอ้ยไฟฉายใครอะตรงทางเปิดไฟอะ
อุ้ย
อ๋อโอเคพี่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
อุ้ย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 
เหลือตัวเดียวยิงสอง
This motherfucker is
ตายไหมตายไหม
เฮ้ย
ได้แล้ว
พี่ระเบิดเหรอพี่
แล้วมัน scav ตัวนั้นแหละ
ไกล
ผมโดนระเบิด
ตายไหมหมดหมดใช่ไหมหมดใช่ไหม
เรียบร้อย ตายน่าจะหมดน่าจะหมด
แล้ว
มัน scav พวกบอสอะไรเงี้ยมันไอ้นี่ครับมัน
ไกลอด
อ๋อพี่
ใช้เน็ตได้
ก็ปาระเบิดมาลงข้างผมเฉย พอดีเลยพี่
ไม่ได้ก็
นี่มันปี
เดี๋ยวไม่ตายกันหมด
เอาไปยิงไฟหน่อยได้ไหมกู M995
ไปนั่นแหละ
ทำไมราคาแค่ดอกเดียวเองเติ้ล
มันไม่มีซื้อมันต้องคราฟอะครับ
โอ้พี่เติ้ล กระสุนเม็ดเดียวยังงกโอ้จบแล้ว
ขี้เหนียวจริงเลย
โอ้โห
โอ้ตอนยิงพี่โอไม่เห็นงงแบบนี้เลย
เออ
โอ้โหเจ็บปวดเลย
ตอนยิงเพื่อนเคาะเอาก็ได้
เปิด
มีเปิดแล้วนะเนี่ย
โอ้ตายเฮียกู
โอ้ยโดนดักโดนดักมีคนดักอยู่
กี่ตัวกี่ตัว
โอ้ my god ไม่แน่ใจแน่ตัวเดียว โอ้ my god
ตายเหรอ
โอ้ my god เรียบร้อย
ตลาด
ชื่อซอรี่ซาร่าซาร่า
ตัวเดียวตัวเดียวฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
แฟดกูมีแฟดผมมีแฟด
ไอเตอร์ตายดูเตอร์ได้ ไอเตอร์ตายแปดตกไอเหี้ย
เราได้เพื่อนนำโอ้ my god
สัตว์
เฮ้ยพี่นำไปกู
ตายครับตาย
โอ้โห ควาย
สามตัวสามตัวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่เลือดไหลใหญ่เลือดไหลใหญ่ไม่แน่ใจตายไปสอง
หมดอย่าง เลือดใหญ่
ยิงตายไปสองยิงตายไปสอง ข้างบนมีใครอยู่อ่ะ
ไม่รู้
ใครเปิดประตูลงมาหาพี่อ่ะ
พี่ปิดพี่ปิดพี่ปิด ดันเข้าแล้วนะอ๋อ
ไม่ต้องมา
สัตว์ ไอ้พวกกากไอ้เฮ้ยดัก
กูว่าแล้วทำไมมันเงียบจัง
โอ้ my god
เคลียร์แล้วมั้ง
เวลหก
บอกแล้ว มีพวกนี้
วิวค่ะไอ้สัตว์หนองอ่ะ
แล้วใครมาทำนิสัยแบบนี้วะเนี่ยดีสั่งสอนดิพี่
ไอ้โตโดนหนอนยิง